RoadGlide Special หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ รถคันนี้วิ่งเพียง หมื่นสองพัน ไมล์เท่านั้น ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม มากระท่อ Vance and Hines Anniversary สี่สิบ ปีโลโก้ทองนะครับเพื่อนๆ มาให้ฟังเสียงกันหน่อย นี่เลขไมล์ หมื่นสองพัน ไมล์เท่านั้นนะครับ มากับสีขาวโดดเด่นเลยนะครับ White Sand White Sand Pearl โคตรหล่อฝาถังน้ำมันแต่งด้วยสวยงามเลย ชิวหน้าดำๆดุๆ Harley Davidson นะครับ crash bar หน้า Harley Davidson สวยเนียนกริบทุกจุดนะครับแฮนด์นี้ได้ Factory สี่สิบเจ็ด สูงสูงขับขี่สะดวกสบาย ตัวบังความร้อนมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ครีบข้างบังลมมีมาให้ด้วย ดูโลโก้ท่อนิดนึงครับ นี่โลโก้ทองฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี รอกันไปเลขทะเบียนสวยด้วย เก้าสามเก้า อ่า ครบจบนะครับสำหรับคันนี้รถปีใหม่ด้วย ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม มาฟังกันเราเปิดเท่าไหร่ คันนี้นะครับ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถูกใจโทรหาแชมป์ได้เลย ของดีอย่างนี้รีบๆนะครับ สวัสดีครับ